สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนะครับขอพระเจ้าอวยพร ให้พวกเรามีความสุขในช่วง ปลายสัปดาห์นี้ที่เราจะมีโอกาสได้พักและเตรียมตัวเราวันพรุ่งนี้ที่จะไปนมัสการพระองค์ วันนี้เวลาที่เราจะใช้กับพระเจ้าในปฐมในกันดารวิถีบทที่ 35 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 34 นะครับผมเองก็พูด หัวข้อก็คือเมืองของคนเลวีและเมืองลี้ภัยซึ่งเกี่ยวข้องกับบทก่อนหน้านี้ใน 34 ที่พระเจ้าแบ่งแผ่นดิน พันธสัญญาให้กับคน 9 เผ่าครึ่งแต่ว่าเลวีนั้นไม่มี นะครับมรดกแต่พระเจ้าเป็นมรดกของเขาเพราะฉะนั้นพระเจ้าบริหารบอกให้โมเสสกำชับโมเสสให้ คิดถึงคนเลวี โดยที่ให้ คน เผ่าอื่นๆยกทำไมครับเมือง และทุ่งหญ้าเนี่ย 42 เมืองนั้นให้กับคนเลวี และรวมทั้งเมืองลี้ภัยอีก 6 เมืองด้วยกัน นะครับอันนั้นเป็นมรดกของคนที่เลวีเป็นภาพอย่างหนึ่งจะเห็นว่า เขาเองไม่มีส่วนในการรับมรดกแต่เขาเองได้รับ การถวาย ให้จากนะครับเผ่าอื่นๆทั้ง9เผ่าทั้ง12เผ่านั่นเป็นภาพหนึ่งหมายถึง เลวีอยู่ได้ นะครับ ด้วย โดยการถวาย เหมือนอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า นะครับเลี้ยงดูชีวิตของตนก็มาจาก สมาชิกที่ทำไมครับที่ทำงานมีรายได้แล้วก็ถวาย เราที่เราเคยเรียนแล้วเรื่องของการถวาย10ลดการถวายผลแรกซึ่งจะไปถึงคนเลวีแล้วก็รวมทั้งปุโรหิตด้วยนะฮะ อันนั้นเนี่ยเป็น สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นนะครับเลวีจะถูกกระจายไปอยู่ นะครับไม่เพียงแต่ในเมืองลี้ภัย ซึ่งเราจะพูดเวลาในหัวข้อที่2ต่อมา แต่ยังอยู่ในเมืองต่างๆท่ามกลางเผ่าทั้ง12เผ่า แล้วคนเลวีนั้นมีหน้าที่อะไรครับก็เราก็ทราบอยู่แล้วเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสอน พระคำของพระเจ้าทำพิธีตัวคนกลางที่จะนำทำไมครับพวกเขาให้เข้าเฝ้าพระเจ้าและเกี่ยวข้องกับสนับสนุนใช่ไหมครับเรื่องของการถวายเครื่องบูชา ทั้งหมดเหล่านี้นะเนี่ย พระเจ้าให้คนเลวีอยู่กระจัดกระจายท่ามกลาง ชน เผ่าทั้ง12เผ่าเพื่อที่จะช่วยเหลือเขาทางด้านฝ่ายวิญญาณแล้วคนเลวีก็อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขาเพื่อสอนเขา ช่วยเขาในเรื่องของพระเจ้า นั่นเป็นภาพที่ดีมาก ที่เป็นเหมือนภาพ นะที่พระเจ้ากำหนดไว้บอกให้เห็นถึงหน้าที่ของผู้รับใช้ที่จะคอยช่วยเหลือสมาชิกนะครับในการอบรมสั่งสอนแนะนำ สมาชิกในการดำเนินชีวิต นะครับ2ครับข้อคิดในเมืองลี้ภัยเมืองลี้ภัยนี้เป็นอะไรเมืองลี้ภัยนั้นคือเป็นเมืองที่พระเจ้าบอกกับโมเสสให้ทำไมครับชนชาติอิสราเอลตั้งเมืองลี้ภัย6เมืองขึ้นซึ่ง3เมือง นะครับอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกอีก3เมืองอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกกระจายกันไปจุดประสงค์ไปตั้งเพื่อ นะครับให้ คนนะครับยิวที่ ฆ่าคนอื่น โดยที่เขาเอง ไม่ได้เจตนาได้มีโอกาสทำไมครับ หนีไป เพื่อ นะครับ เขาจะรอดชีวิตจากการถูก ฆ่าล้างแค้นนะของญาติของพี่ของน้องของคนที่ถูกฆ่า ให้เรามาดูในรายละเอียดนะครับแบ่งเป็น2กรณีด้วยกันใน 2.1 คือผู้ฆ่าคนโดยไม่เจตนา 2.2 คือผู้ที่ฆ่าคนโดยเจตนา ให้เรามาดูผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนานะครับ พระคัมภีร์ในข้อที่22 23บันทึกในรายละเอียดได้ดีมากกฎหมายของพระเจ้าที่ให้กับคนยิวนั้นรอบคอบ นะครับมีมาตรฐานที่สูงกว่า นะโดยไม่เห็นฆ่านะโดยฆ่าโดยไม่ได้เป็นศัตรูกันไม่มีความแค้น และ ฆ่านะครับไม่ได้มุ่งร้าย นะครับหรือจุดประสงค์ที่จะทำร้ายเขาก็คือ คล้ายๆกับเป็นอุบัติเหตุหรือโดยอุบัติเหตุนั่นเอง เราได้เรียนรู้อะไรครับในที่นี้คนที่ทำ ฆ่าคนอื่นโดยที่ไม่เจตนาเขาก็จะ ถูกคนประชาชนในเมืองนั้นนี้เนี่ยนำเขา ส่งไปที่พาเขาไปที่เมืองที่ลี้ภัยนี้ตราบใดที่เขาเองอยู่ที่เมืองลี้ภัยนี้ เขาจะอยู่ภายใต้การดูแลของคนเลวี คนที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของคนที่เสียชีวิตไม่สามารถที่จะทำร้ายเขาได้ อันนั้นเป็นภาพ นะครับเห็นถึงความเมตตากรุณาของพระเจ้า นะครับเพื่อปกป้องคน ที่ฆ่าคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจและถูก ก่อนที่เขาจะถูกรับการรับความยุติธรรม นะพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่เมตตากรุณาจริงๆ ที่มีต่อมนุษย์นะครับ ปกป้องพวกเรา จากการที่เราเอง ไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายชีวิตของคนอื่น นะ นั้นเป็น ภาพหนึ่งที่เราได้เห็นอีกภาพหนึ่งที่เป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณ พระเยซูเป็นที่ลี้ภัยหลบภัย ถ้าเราเองเข้าไปอยู่ในพระองค์ เราเองก็จะรอดพ้น นะจากทำไมครับ จากความตาย จากศัตรูที่ฆ่าทำร้ายเราทางด้านฝ่ายวิญญาณนะก็คือซาตานนั่นเอง พระเยซูนะครับเป็นที่หลบลี้ภัยที่เราจะสามารถที่จะรับการปกป้องการคุ้มครอง และความรอดที่เราจะได้นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะพระคัมภีร์ยังบอกเลยไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ คนยิว ทุกคนสามารถหลบหนีไปได้ ไม่น่าเป็นไปได้นะครับพระเจ้าเห็น ความสำคัญไม่ได้เพียงแต่คนยิวชนชาติของพระองค์ แต่รวมทั้งคนต่างชาติซึ่งคนยิวดูถูก นะครับพระเจ้ามองคุณค่า ทั้งยิวและคนต่างชาติ มี ศักดิ์ศรี มี ทำไมครับ มีคุณค่าเท่ากัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนสีผิวใดชนชาติใดฐานะใดการศึกษาต่างกันอย่างไร ในสายพระเนตรของพระเจ้าทุกคนมีค่า นะครับรับการปกป้อง รับมีโอกาสที่จะรับความรอดเท่ากัน ระยะเวลาที่อยู่ที่นั่นนะครับคล้ายๆกับถูกกักบริเวณจะพูดอย่างนั้นก็ได้เขาจะกลับออกไปไม่ได้เลยจนกระทั่งมหาปุโรหิต นะตายถ้ามหาปุโรหิตนั้นตายเมื่อไหร่ป๊บทำไมครับเขาก็เป็นอิสระที่จะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาบ้านของเก่าได้นะครับ คำเตือนครับในข้อที่32ห้ามรับค่าไถ่ของคนที่หลบหนี ไม่ว่าคนที่หลบหนีหนีไปแล้วปีหนึ่ง2 ปีแล้วคิดถึงบ้านเอาเงินยัดให้กับคนเลวีนะครับเพื่อที่จะให้เขาเป็นอิสระเร็วขึ้น การกระทำเช่นนั้นนะครับ พระเจ้าบอกว่าไม่ได้ ไม่ควรที่จะกระทำ ไม่เพียงแต่พูดถึงเรื่องของการ ไม่สัตย์ซื่อหรือคอร์รัปชัน รับสินบนแต่ นัยยะฝ่ายวิญญาณให้เราเห็นว่า เงินไม่สามารถ ซื้อความรอด หรือซื้อชีวิตของพวกเราได้ เงินนะครับ ไม่สามารถที่จะซื้อความรอดชีวิตนิรันดร์ นะยกเว้น พระเยซูเท่านั้น พระโลหิตของพระองค์ซึ่งเป็นที่ลี้ภัยที่เราจะเข้าไปอยู่ในพระองค์ที่จะหลบ ภัยได้ 2.2 ครับให้เรามาดูนะครับที่ดีมากคือฆ่าคนโดยเจตนาก็คืออยู่ในข้อที่16ถึงข้อที่21เราต้องอ่านในรายละเอียดเราได้เห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้า คำพูดที่พระคัมภีร์พูดบ่อยพูดหลายครั้งคือเขาเป็นฆาตกร ฆาตกรต้องถูกประหารชีวิต พระเจ้ายุติธรรมคนที่เอาชีวิตของคนอื่น คนนั้นจะต้องถูกทำไมครับ ถูกเอาชีวิตหรือถูกประหารชีวิต เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์สนับสนุนเห็นชอบด้วยกับ นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า capital punishment นั่นก็คือ กฎหมายเรื่องของการประหารชีวิต ถ้าเราเองนะครับ ทำร้ายชีวิตเอาชีวิตของคนอื่นเราสมควรที่จะถูกทำไมครับ ประหารชีวิต หรือชดใช้ด้วยชีวิตทำไมครับ เราได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับพระเจ้าเห็นถึงคุณค่าชีวิตเนี่ยของมนุษย์ พระเจ้าให้ความสำคัญและคุณค่าชีวิตของมนุษย์ทุกคน ถ้าเราเอาชีวิตของคนอื่นเราก็ทำไมครับ เราก็จะถูกเอาชีวิต ชดใช้ด้วยชีวิตของพวกเรา หรือเราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ นะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาชีวิตของคนอื่น เรื่องอะไรบ้างครับนำไปใช้ นั่นก็คือเรื่องของการทำแท้ง เราไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าเด็กที่อยู่ในครรภ์เพราะ นั่นเป็นชีวิตของเขาทั้งเด็ก ไม่ใช่เป็นชีวิตที่เป็นของแม่ เพียงแต่ชีวิตของเด็กนั้นอยู่ในตัวของแม่ แม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าทำแท้ง และ การนำไปใช้ที่ข้อคิด นะก็คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาชีวิตตัวของเราเองด้วย นะพระเจ้าให้ชีวิตกับเรานั่นก็หมายถึงเรื่องของการ ฆ่าตัวตาย มีคนถามอยู่เรื่อยๆว่าฆ่าตัวตายเป็นบาปไหมตอบได้เลยครับว่าเป็นบาป และพระเจ้าไม่มีนะครับการฆ่าตัวตายหมายถึงเรากำลังฆ่าชีวิตนะของเราซึ่งพระเจ้าให้แก่เรานะครับเราต้องรับผิดชอบนะครับคำเตือนครับข้อที่31ห้ามเจ้ารับค่าไถ่ชีวิตของผู้ฆ่าคน ที่ ความผิดถึงตายเตือนว่าอย่าทุจริต นะครับอย่ารับสินบนแล้วพลิกคดีเมื่อคนที่ฆ่าคนอื่นแล้วเอาเงินให้และผู้พิพากษาก็ตัดสินว่าเขาไม่ผิด นะครับอย่าพระเจ้าเตือนเราว่านั่นเป็นการกระทำซึ่ง ไม่ถูกต้อง นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพระคำพระวจนะของพระองค์วันนี้นะครับ